กาสมาวัดป่าคำชนนี่นะครับครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทุกคน มาเบิ่งมาชมมาเที่ยววัดมากราบมาไหว้กันได้นะครับ พี่น้อง
แต่เราผมบอกว่าขนาด
อย่ามีแนวทาง
รูปเพราะว่า
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันก็มาเบิ่งเพิ่น
ได้ไหวว่าหาเด้อ
พอจำเนาะ พาญาติโยมรวมไม่ออกพ่อ
ปัจจัยใส่ในขันหาร
พาว่าพา กับไหว้บูชาคารวะเพิ่น
เออเอาต้นนี้เอา
ปู่ย่าเพิ่นเนาะครับ
ต้นเงินต้นทองลงมาให้เหน็บก็ได้
ที่วัดป่าคำชนเฮา
ลูกแม่เท่าไหร่บาทห้าบาทสิบบาทแล้วแต่เด้อแม่พอว่านั่นหรอก เออต่อเงินต่อทองแม่ให้ปู่ให้ย่านี่ล่ะ เอาได้วัน
ต่อโฉกต่อลาบเนาะปูเนาะ
ได้แค่มือนี่แหละมือที่ได้
เอาหัวขึ้นเอา
ให้มันให้มันถือทางได้แม่พับครึ่งได้ไหม พับครึ่งกลางระหว่างระหว่างปูกับเฮาปูยากับเฮาหันหน้าออกมาหันหน้าออกมาหาเฮา เออหันหน้าออกมาหาเฮาเออแม่เออ บาทนั่นไก่ผู้หนึงยกเอาบาทนี้พาวาได้บาทนี้เด้อโอ้ผู้หนึงยังวันแล้ว เอา อาเด้อแม่เด้อว่าพร้อมกันเด้อแม่ ผู้แรกกับขบวนแรกเขามามือนี่คือเพื่อนที่มาไหว มาจากโนนสะอาดบ่แม่
จ้าอำเภอโนนสะอาดจ้า
อำเภอโนนสะอาดเนาะอยู่ในตัวเมืองเลยบ่
จ้า
เอาเด้อเอาดีผ้าไหวได้อบ่เนี่ยเด้อแม่ตั้งใจเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
สีสุทโธ
สีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
จุติยัมปี
ทุติยัมปิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
สีสุทโธ
สีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ตาติยัมปี
ตาติยัมปิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
สีสุทโธ
สีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตัญจา มหาลาโภ ปิญโยนาคา ขันธปาริตัง กายวาจากิตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปี กายวาจากิตัง
วาจาจิตตัง
อหังวันทา
วันทา
นางพญานาคินีศรีปทุมมา
พญาคินีศรีปทุมมา
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ตาติยัมปี
ตาติยัมปี
กายวาจากิตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
วันทา
แม่ย่าศรีปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมา
นาคินี
นาคินี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตัญจา
เมตัญจาม
หาราโภ
มหาลาโภ
ปิญโยนาคา
โยนาคา
ขันธปริตัง
ปริตัง
อะยัง
อะยัง
มหานาคี
มหานาคี
จุติมา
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 อิมินาสักกาเลนะ
อิมินาสักกาเลนะ
มหานาคา
มหานาคา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อาแม่ผู้ใดสียกใบสียกเด้อแม่นั่นใบสีที่เสียปัจจัยไว้ยกเลย ยกผู้หนึ่งผู้เดียว ยกขึ้นหอบใส่ทูบใส่เทียนเท่าโลดแม่ว่าว่าถวาย อ่ะเด้อ เอาแปลกันเลยเออ เอาเอาไฟออกจากเจ้าของด้วยแม่ กลับมาแน่ๆกับดอกไม้แม่เออเขาบูชาแล้วล่ะใหม่ยังก็ได้แล้วเอา เอาไหวที่ว่าว่าถวายแม่เด้อ สาธุ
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 สาธุ พวกข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เราลูกหลาน
ลูกหลาน
มาจากอำเภอโนนสะอาด
จากอำเภอโนนสะอาด
วันนี้ข้าพเจ้าเราลูกหลาน
วันนี้ข้าพเจ้าเราลูก
ได้นำสิ่งของมาถวาย
ได้นำสิ่งของมาถวาย
องค์พ่อปู่ศรีสุโธ
องค์พ่อปู่ศรีสุโธ
องค์แม่ย่าศรีปทุมมา
องค์แม่ย่าศรีปทุมมา
องค์พ่อปู่ขุนวัง
องค์พ่อปู่ขุนวัง
องค์แม่ย่านาคีเวียง
แม่ย่านาคีเวียง
องค์ปู่นาคา
ปู่นาคา
องค์ย่านาคี
แม่ย่านาคี
แม่ย่าสร้อยศรีสุจิตตา
แม่ย่าสร้อยศรีสุจิตา
แม่ย่าสร้อยศรีสุดาจันทร์
แม่สร้อยศรีสุดาจันทร์
พ่อปู่ฤาษีนารอด
ปู่ฤาษีนารอด
พระเจ้าองค์ดำ
พระเจ้าองค์ดำ
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
แม่พระคงคา
แม่พระคงคา
บัดนี้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลาน
นี้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลาน
ขอน้อมถวาย น้ำดื่มที่สะอาด
น้ำดื่มที่สะอาด
น้ำแดงน้ำหวาน
น้ำแดงน้ำหวาน
น้ำดื่มที่สะอาด
น้ำดื่มที่สะอาด
น้ำแดงน้ำหวาน
น้ำแดงน้ำหวาน
มาคูบุรี
มาคูบุรี
คำมากคำพู
คำมาคำพู
ปัจจัยบายสี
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 ดอกไม้ธูปเทียน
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 ถวายแก่องค์ปู่องค์ย่า
ถวายแก่องค์ปู่องค์ย่า
ขออัญเชิญทุกทุกพระองค์ทรงรับ
ขออัญเชิญทุกทุกพระองค์ทรงรับ
เมื่อท่านรับแล้ว
ท่านรับแล้ว
ขอได้โปรดอำนวยอวยพร
ได้โปรดอำนวยอวยพร
ให้กับข้าพเจ้าเหล่าลูกหลาน
ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลาน
ผู้มากราบไหว้
ผู้มากราบไหว้
ผู้มาถวาย
ผู้มาถวาย
ให้เป็นมงคล
ให้เป็นมงคล
ให้มีสี
ให้มีสี
ให้มีทรัพย์สินเงินทอง
ให้มีทรัพย์สินเงินทอง
ให้เงินไหลกอง
ให้เงินไหลกอง
ให้ทองไหลมา
ให้ทองไหลมา
หาลูกหาหลาน
หาหลาน
ให้อายุยั่งยืนนาน
ให้อายุยั่งยืนนาน
ตลอดกาลและนานเทิน
กาลและนานเทิน
ที่นี่พ่อให้แม่บอกซื้อบอกน้ำสกุลเด้อแม่มาจากบ้านไหนก็บอกเพิ่นเด้อตั้งจิตอธิษฐานที่จะขอเงินเลขท้ายสองโตสามโตก็ขอเลยเด้อแม่เด้อพุทธังอนันตังธัมมังจักรวาพังสังฆังนิพนังปัจจโยโหตุ บัดนี้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานผู้มากราบไหว้ผู้มาบูชาผู้มาถวายขออัญเชิญองค์เทพเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าที่มาชั้นดิน องค์ปู่องค์ย่าทุกทุกพระองค์ที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามมาก็ดีไม่ได้เอ่ยนามมาก็ดีโดยเฉพาะองค์พ่อปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมา ทรงมาประทานพรอันประเสริฐให้เกิดแก่ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุขความทุกข์ร้อนอย่าได้เกิดขอให้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานเกิดแต่สิ่งดีงามให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาจะได้ขาดสายเหมือนกระบอกน้ำวังคำชนณบัดนี้ด้วยเถิด แล้วเราได้แม่ไม่ไหว
สาธุสาธุ
ได้แท้ละโชคอ่ะ
แม่นดอก
เฮ้ย
นี่เด็
ไว้แม่ยายอยู่นี่เพิ่นบ่เหรียญของเพิ่นว่าเป็นผู้เว่าเนาะเขาเป็นผู้โตเด้
จ้า
เพราะว่าเทวดาเป็นผู้สั่งมนุษย์เป็นผู้ทำตาม
จ้าสมบุญบารมีลูกหลานจะมาหอนมาถึง
นี่เลยเพิ่นบอกแล้วเขาก็ทำตามเพิ่นเนาะเขาบ่เป็นว่าเขาเก่ง ท่านเขียนไว้บอกว่าอย่าเป็นพระเอกหรือนางเอกตลอดกาลกระถางเลย เพิ่นบอกว่าอย่าเป็นนางเอกพระเอกตลอดกาลเพิ่นบอกกันนะ
ว่าคุณ
ผมก็บ่เป็นพระเอกผมว่าเพิ่นให้ผมมาแล้วผมก็ต่อล่ะพอได้บุญเด้ทำบุญเอายกขึ้นไปตั้งคุณแม่ยกขึ้นไปตั้งคุณแม่อันปัจจัยหนึ่ง
เดี๋ยว
พอ
ทูบไปทางไหนแม่
ตัวนี้กันนะ
เออ
มันเป็นยังไงตัวนี้
ใส่กระถางมา
เป็นคือวึบวับวึบวับอยู่เถอะ
เบิ่งดูเลขท้ายมันตัวนี้ตรงกันตรงกันบ่
จังว่า
เลขท้ายมันน่ะ
สองเจ็ดห้าพะนะ
นั่น เอ้ยคักไก่เนี่ยสิตรงแปะเลยเห็นบ่ล่ะพอเอาขึ้นไปตั้งไว้ นั่นละ เอาโทรศัพท์ถ่ายเอาไว้
ไม่เอาพอสองเจ็ดหาเตี้ย
อ่า
อยู่ในเลขเงินบ่
แมน
ตัวนี้
เออตัวมันลนอยู่ไปเศร้านี่แหละนี่เด้ตกลงตกลงสองเจ็ดสามเทียบ
อ๋อ ใช่ล่ะ เดี๋ยวตัวเลขบนเนาะ
เขามา
แม่นอะไรนะ
เอาอันอันอันนี้มามันนี่มาถอยพอแล้วอยู่แต่ว่าอยู่ทางเมืองนอกบ่
โอ้ที่จะไปหอทางใต้ มันกลับข้างไปเดี๋ยวนี้
ไปอ่านสื่อเรามาพร้อมแล้ว
เจ้าข้างบ่
ฮะ
ให้บอกสื่อบอกน้ำ
เอาครับ ตกฤดูสันพี่น้อง
ตกฤดูใบนี่
ก็ไปเห็นบ่
นี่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 
โอ้นั่นนั่นนั่น
บ่ท่านไหนมาหรอก
ตรงนี้
ใช่ล่ะ
สี่หนึ่งสี่
เกาหลีบอก
สี่หนึ่งสี่หกสองเจ็ดห้านี่เด้นี่เด้
อ๋อตัวอยู่ข้างนี้
เนี่ย
เดือนนี้ล่ะ เลยเพิ่นไปฉีดยาเลยมาบอกอยู่
เออ
เพิ่นจะไปฉีดยาเข็มที่สอง
เอาพอหยิบหยิบแบงค์หนึ่งลงมาพอแบงค์หนึ่งลงมาผมจะไปบูชาน้ำให้ แบ่งแบ่งแบ่งใบใบแบ่งเด็ดร้อยเออนั่นแหละ
ครับพี่น้อง สอง
ฉีดยาให้
เอาว่านี่ซุ้มนี่พอเก็บเข้าตู้ให้เบิด
สองเจ็ดห้า
ซุ้มนี่เก็บเข้าตู้ให้เบิดบอยอย่าพาออยผมไปบูชาน้ำก่อน
ตัวเดียวกันนี่ตัวนี้ ตัวเดียวกับเลขเมื่อวานนี่
ซุ้มนี่เก็บเข้าตู้ให้เบิดพอ
เพิ่นได้มาตัวนี้
ฮะ
เก็บเข้าตู้ให้เบิด
ครับผม
เอาแม่ให้แม่เป็นผู้ ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเอาเขามาตู้เบิดเอาไว้ใบหนึ่งเขาจะไปบูชาน้ำให้
เพิ่นได้สองห้าเจ็ด เมื่อวานนี่
ขวดน้ำอยู่ใส่นอกบ้านใส่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดา
สองเจ็ดห้าเนาะตัวนี้เนาะ มันได้ไปแบ่งยี่สิบเนาะพี่น้อง มีปากกาก็ยอดแล้วนะครับ สองเจ็ดห้า
กูตาย
พระกวโตอาระหะโตแต่ละอันนั้นว่าเดี๋ยวลืมข้าวดอกไม้เลียลำหนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุข้าพเจ้าเราลูกหลานบริวารขององค์พ่อปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมาองค์พ่อปู่ขุนวังองค์แม่ย่านาคีเวียงองค์ปู่นาคาองค์ย่านาคี แม่พระธรณีแม่พระคงคาบัดนี้ข้าพเจ้าเราลูกหลานจะขอบูชาน้ำบ่ออันศักดิ์สิทธิ์อันมีฤทธิ์ขององค์ปู่องค์ย่าขององค์ปู่องค์ย่าจงประทานพรอันประเสริฐให้เกิดแก่ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานด้วยเถิดพุทธังนิมิตังธัมมังนิมิตังสังฆังนิมิตังขอให้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานเกิดนิมิตหมายดีงามณบัดนี้ด้วยเถิด เอากล้วยใส่พ่อแม่บ้านเนี่ยให้พ่อเอาก้อนหมูไปเลย
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
กวยกวย
เดี๋ยวนี้เป็นอบตหรือนายกอบตหรือเป็นหยัง
เป็นราษฎรธรรมดาครับ
เอาเอาออกข้างนอกเดี๋ยวออก
เป็นละ เป็นเป็นเป็นละ
ถามเพิ่งซื้อดอกว่า
เมื่อยเป็นแล้วปู
ฮะ
ไม่ได้เป็นหยังเนี่ยนี่ครับ
เมื่อยเป็นแล้ว
อันยกนี่เขาสิบ่คุ้มลุงเกิดสังโฆเกิดเกิดด้วยนะโมพุทธายะขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาหาลูกหาหลานอย่าได้ขาดสายเหมือนกระบอกน้ำวังคำส่วนขององค์แม่ย่าศรีปทุมมาขององค์พ่อปู่ศรีสุโธนี่ด้วยเถิด จับตัวจังเลย อันพออันหนึ่งหันเท่าเอาลงตู้จากใบจะเกาะพอ
สามใบบอก
สามสี่สี่ใบ
สามใบ
สี่ใบ
สี่ใบครับเพื่อนให้หกอีกด้วยแม่นบอกที่ลงที่ลงไว้นะผมอยากไล่ว่ามือนี่มันสิเป็นเงินเท่าไหร่นะผู้เชี่ยผมจดบัญชีใส่ไว้ ผมรู้จักว่าเพื่อนเปิดตู้แล้วเพื่อนขึ้นไปมันนับมันครบบ่นะ
เจ้าเอาใส่จักใบข่อยเอาใส่อีก
สามสามใบ
คน มันครบบ่นะมันมีแบ่งร้อยแบ่งพันแบ่งผมอยากรู้จักดอกเชิญองค์พ่อปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าปศรีปทุมมาจงประสิทธิให้แก่ข้าพเจ้าเราลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข
สี่ใบ
ความทุกข์ร้อนอย่าได้เกิดขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆงามแก่ข้าพเจ้านะบัดนี้เด้อที่แม่คันมีเงินอะไรเดี๋ยวนี้ก็มีหลายแล้วล่ะเอามาสร้างวัดคำสนซอยนี้เด้อ
จ้า
ดูคนมานี่มีแต่คนมีเงินเนี่ยอย่ายิ้มกะยาคันว่าล่ะคอยบอกก็ได้ว่าเจ้ามันไว้เสียเงิน
สาธุ
นี่นี่ล่ะลูกหลานเพิ่นมานี่ล่ะเสียเพิ่นมาแท้ปู
อย่าปากอย่าว่าอย่าว่าว่ามามันมันไล่จากละอย่าปากอย่าว่า
เด้
ครับพี่น้องคือสิได้ยินแล้วเนาะครับ หมู่แม่มาจากกลุ่มเพราะว่าห้วยเกิ่งโนนสะอาดเนาะครับเพิ่นก็มากราบมาไหว้ พอดีเป็นเลขบังเอิญครับเงินในยี่สิบเที่ยวตกสามเที่ยวสี่เที่ยว เพิ่นก็เลยเบิ่งตัวเลขก็เป็นสอง ห้าเจ็ดครับ สองห้าเจ็ดครับมาตรงกับเลขเมื่อวานนี้ครับ ยามาจากคำเจริญเนาะเพิ่นก็ได้สองห้าเจ็ด กับเก้าหนึ่ง ครับก็ถือว่าถือว่ามาตรงกันนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ มาเบิ่งมาชมนะครับเด้อพี่น้องกับขอบคุญขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นทางช่องเพื่อสิบ่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆเด้อต่อไป กับขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ เอาไว้ซั่นก่อน เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง คลิปหน้ามาเบิ่งใหม่เด้อครับเด้อจากวัดป่าคำชนนะครับ พงพารวยได้มานำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน ขอบคุณนะครับกับสวัสดีครับ